นะครับ นี่ ถนนนิคมลำตะคองนะครับ นะครับรายงาน นะครับท่ามกลางฝนตกหนักนะครับวันนี้รถจมน้ำก็เลยเอาถือโอกาสถ่ายเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้เส้นทางถนนนิคมลำตะคองอยู่นะครับก็ ขับขี่ระมัดระวังนะครับช่วงเลยปลั๊กไฟมานะครับก็จะ นี่ครับ มีน้ำระบายออกมาจำนวนมากเลยตอนนี้ไหลข้ามทางมาตั้งแต่คลองทรายนะครับ นู้นเลยนะครับนี่ก็คือภาพสดๆเวลาสิบ เจ็ดนาฬิกาเกือบสิบแปดนาฬิกานะครับตอนนี้ก็นะครับดูนะครับน้ำไหลแรงมากเลยนะครับ ดูนะครับ ลงไปนู่นนะครับ อู้ นะครับนี่ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำ ข้ามไหลข้ามทางมาค่อนข้างจะแรงไงครับขี่ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเนื่องจากว่าน้ำแรงมากเลย ช่วงนี้ฝนช่วงนี้จะเบาหน่อยแต่ว่าตรงคลองไทรตรงใบพัดนะครับแรงมากเมื่อกี้รถขับมาจมน้ำเลยนะครับยังไงครับนะครับท่านที่ใช้เส้นทางผ่านถนนนิคมละคลำตะคองช่วงปลั๊กไฟนะครับบ้านคลองทรายนี่ก็ขับขี่ระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่ามีน้ำไหลแรงนะครับ ข้ามทางมาจำนวนมากเลยนะครับนี่ เนื่องจากฝนตกหนักนะครับ ดูนะครับ ฝนก็ตก อ่าอาจจะหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน ตัว ไปก่อนนะครับฝนแรงมากเลยเออ นะครับช่วงนี้นะครับถนนนิคมลำตะคองบริเวณ ตลาดหนองสลายนะครับน้ำท่วมแล้วนะครับท่านใดที่สัญจร นะครับใช้เส้นทางระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่า น้ำท่วมค่อนข้างเยอะน้ำรอระบายไหมครับไม่ใช่น้ำท่วมหรอกครับเดี๋ยวดูเราจะพาดูตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผ่าฝนมาเลย นะครับเดี๋ยวเข้าร่มนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ บริเวณตลาดหนองสลาย นะครับ นี่เลยน้ำเริ่มมาจาก มันไหลมาตามทางนะครับนี่ออกโทรศัพท์ก็ชักจะไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย มันอ่ะโหเต้นได้ด้วย ถูกเปียกน้ำนะครับ นะครับรายงานสภาพการจราจรบริเวณตลาดหนองสลายนะครับตอนนี้ นะครับน้ำ รอระบายจำนวนมากนะครับอ่านะครับตั้งแต่นี่เลยปากไฟแดงมาเลยครับ นะครับมีมวลน้ำจำนวนมากนะครับรถเล็กนี้สัญจรลำบากขนาดนี้ก็ ดูครับเอาโทรศัพท์ก็จะพัง นะครับดูนะครับดูสภาพน้ำสดๆเลย นะครับ ครับรายงานการสภาพนะครับการจราจรแล้วก็ฝนตกหนัก บริเวณตลาดหนองสลายนะครับขณะนี้นะครับมีน้ำท่วมขัง จำนวนมากเลยครับครึ่งรถเลยนะครับ นี่คือภาพสดๆนะครับ นี่ครับ น้ำจะมาไหลจากทางด้วยครับดูนะครับจะออกมาจากท่อไหลปุ๊บๆนะครับ วันนี้ นะครับนะครับบ้านนอกรายงานจากตลาดหนองสลายนะครับ น้ำรอระบายจำนวนมากนะครับขับขี่นะครับใช้เส้นทางตรงนี้ระมัดระวังนะครับจากวัดนี่ครับตอนนี้ระดับน้ำก็ ไหลมารวมกันนะครับสูงขึ้นสูงขึ้นมานะครับ นะครับดูนะครับเนี่ย นะครับตอนนี้ก็การจราจรชะลอตัวละเนื่องจากว่าหน่วยครับดูน้ำมันผุดออกมาจากท่อนะครับดูนะ นะครับตอนนี้ครึ่งคันแล้ว นะครับ ฝนแรงมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หยุดน้ำก็มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อน นะครับน้ำก็จะไหลออกมาจากท่อประมาณนี้นะครับแล้วก็ ทางข้างบนนั้นไม่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นช่วง นะครับช่วงช่วงที่น้ำจะไหลไปรวมกันช่วงนี้นะครับ เนี่ยช่วงต่ำสุดเนี่ยนะครับ อืม